สิ่งที่ล่วงเลยไป น่าจะมีอยู่แปดมั้งมาก็น่าจะเก้าจบที่เก้าสิ่งที่ล่วงเลยไป ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้อะยูมิสภานักเรียนไอบีดอท นักต้มตุ๋นเอทำไมน่ะหรอก็เพราะเธอเชื่อใจคนง่ายเออไม่ได้เชื่อใจคนง่ายหน่อยแต่เป็นเนื้องานมั่นคงเงินเดือนได้กับงานเก้าสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ไม่เหรอ ในเขตปกครองตัวเองก็พังแหล่ไม่พังแหล่แบบนี้จะไปมีงานจับกังก็ไม่ค่อยกับ ไม่จะไปมีงานจับกังที่มั่นคงได้ยังไงใช่แล้วอ่ะถ้ามีคงถ้าคงมีการทำงานใช้แรงงานก็สิบชั่วโมงต่อสัปดาห์แหละ แล้วเงินเดือนน่ะจะให้บีดียังไง <laughs> โหถ้ากูอยู่นะไอ้เหี้ยนี่เละ <laughs> แบบนี้ไม่ได้เลยอ่ะ ต้องหาเงินใช้หนี้โรงเรียนนะจะไปที่โรงงานได้ไงอ่ะเออไม่กลับไปลูกน้องก็เป็นห่วงเอา ตอนนี้เธออยู่ในสภาพที่กังวลอะไรแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อีกอย่างในคราวนี้ก็มีสมุนตรงชั้นเต็มไปหมดไม่มีใครจะช่วยเธอได้หรอกนะเพราะงั้นก็ เอ๊ะแผ่นดินไหวเหรอทำไมอาคารถึงสั่น <laughs> ถึงเวลาแห่งการพิพากษาแล้วเว้ยไอ้พวกนักเลงไอ้พวกชิบหาย <laughs> ลูกโฮกูแม่งโคตรโหด พิพากษา sniper พิพากษาด้วยลูกซอง ตูสวัสดีว่าพร้อมลูกซองเอ๊ะมึงมึงแคบยังอ่ะเออนั่นแหละตี เอ้ยอะไรวะท่าน ในเวลาพิพากษา sniper ไอ้หัวควยอาหา โฮชิโนะจังเจอตัวแล้วสักทีนั้นรุ่นพี่เรายุ่งกระจายอยู่แล้วถ้าหายแบบนี้ก็อีกอีกก็แย่ละรีบกันกันเรามีงานต้องทำอีกเพียบเลย ทำอะไรของเธอวะ เอ้ยทางนี้เรียกสมุนมาตรงนี้ให้หมดคงไม่มีใครมาหรอกจัดการเจ้าพวกนี้ในอาคารหมดแล้วเว้ย ว่าไงคนเยอะขนาดนั้นจัดการไปตอนไหนวะตัวคนเดียวด้วย ตบแม่งอืมอืมอ่าโอ้ย มันคือภาพลุงโฮในอดีต ลุงโฮปัจจุบันก็เออน่ากลัวโอจิโนะ กลัวทำไม กลัวแล้วทำไมไปโดนผู้ใหญ่แปลกๆหลอกเข้าอีกล่ะคะเนี่ย ก็ตอนนี้เขตปกครองตัวเองเบดอสเป็นพื้นที่ไร้กฎหมาย เพราะผู้คนพากันย้ายออกไปในเมืองก็ว่างเปล่าและเสื่อมโทรมด้วย พอเป็นแบบนี้พวกอันธพาลที่อยู่ทั่วคิวทอสเลยแห่กันมาที่อบิดอสนะเพราะงั้นรุ่นพี่เจอใครที่เป็นคุณหน้าก็ขอคิดเลยว่าเป็นคนไม่ดีแต่ว่าถ้าเป็นคนที่เจอสถานการณ์ยากลำบากมาจริงๆทำไงอ่ะไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอกในอบิดอสก็ไม่มีคนดีอยู่ด้วยทุกคนเป็นคนไม่ดีที่มีแผนร้ายในใจทั้งนั้นนั่นแหละ อืมแต่ว่า คนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยก่อนคนนั้นจะถูกทรยศถ้าอยากรักษาโรงเรียนของเราเอาไว้ก็ต้องสงสัยในตัวคนอื่นเอาไว้นะ เพราะงั้นจากนี้ไปก็มาตะรือร้นกันให้มากขึ้นโฮชิโนะจัง ไม่หรอกโฮชิโนะจังแบบนี้มันไม่ได้หรอกนะ รุ่นพี่ยูเมะ เรียบร้อยฟังให้ดีนะโฮชิโนะนี่คือเรื่องสำคัญนี่เข้ามาใกล้เกินไปละ โฮชิโนะความสงสัยไม่ไว้ใจความรุนแรงโกหกถ้าเราเริ่มชินกับสิ่งเหล่านี้มากขึ้น สักวันหนึ่งพวกเราจะเป็นคนแบบนั้นเหมือนกันนะนะ หนูก็ดีเกินบางทีอะ โลกนี้มันโหดร้ายโลก ถึงแม้เราจะทำแบบนั้นเพื่อปกป้องอาบิดอสแต่นั่นก็ไม่ใช่อาบิดอสที่เราปรารถนาหรอกนะ ถ้าอาบิดอสของเราถูกจดจำว่าเป็นสถานที่แห่งความไม่ไว้ใจความรุนแรงโกหกโกหกน่าจะเสียใจแย่ เพราะงั้นโฮชิโนะจังถ้าเจอคนที่มีกำลังเป็นปัญหาใครก็อยากให้เรายื่นมือเข้าไปช่วยถ้าไปเจอคนที่หนาวและหิวโหยเราก็แค่ให้เสื้อผ้าและอาหารนะนะ ฉันเป็นคนที่หัวไม่ดีก็อะไรอะไรเลยไม่ละเอียดเท่าไหร่หรอกแล้วก็โฮชิโนะจัง ก็จะเข้าใจในสิ่งที่ฉันพยายามจะสื่อใช่ไหม โลกสวยเกินไปหรือเปล่าคะรุ่นพี่ยูเมะถ้าทำอย่างนี้มันก็ถูกหักหลังขึ้นมายังไงล่ะคะแล้วถ้ารุ่นพี่ไปตกไปอยู่อันตรายเหมือนเดิมอีกนั้นล่ะค่ะถ้าเป็นแบบนั้นโฮชิโนะจังจะไปช่วยอีกไหมนะ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นอยู่หรอก <laughs> อะไรล่ะคะเนี่ยเราต้องจดคำนั้นไว้นะโฮชิโนะจังจะได้ไม่ลืมเอ้ย เอ่มทำไมสมุดลูกมัน อืม ทำอะไรคะเนี่ยอย่าจดนะเอาไว้ไปจดบทสนทนาที่น่าอายในสมุดโน้ตแปลกๆทำไม จะว่าไปรุ่นพี่ไม่อยากคิดจะเปลี่ยนสมุดโน้ตหรอไม่ได้เป็นเด็กประถมแล้วนะจริงสิรุ่นพี่ยูเมะฉันมีแผนการคิดเอาไว้อะมันเป็นวิธีที่ทำให้เราสงบความเรียบร้อยของไอวีดอดีขึ้นกว่าเดิมรุ่นพี่ยูเมะ อ้าว รุ่นพี่ยูเมะ รุ่นพี่ยูเมะ อ้าว ที่นี่คือ อาอา จริงด้วยใช่ละ ฉันตั้งใจมาปิดห้องสภานักเรียนอบิดอส แล้วก็คงเผลอหลับไปสินะ ต้องไปปิดให้ได้สิ เออ มันคือภาพในอดีต น่าจะเป็นลุงโฮคนเดียวเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้จะไม่ผัดประกันพรุ่งอีก น่าจะปีสองเหตุการณ์นั้นน่าจะปีหนึ่งแล้วโนโนมิก็ยังอยู่ เล่าย้อนนี่ว่าทุกเหตุการณ์ยังคงเล่าย้อนอยู่ตลอดเวลาเอ๊ะนี่เธอ ฉันกำลังรอคุณอยู่เลยนะคะคุณรองประธาน เออฉันเหรอ ใช่ฉัน มีเรื่องอยากจะคุยด้วยเออเรื่องอะไรเหรอ ฉันเป็นคนของเนฟซิสกรุ๊ปจริงๆอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะฉันมีสิ่งที่ต้องทำเพื่ออบิดอสได้อ่ะสิ่งที่ทำได้เหรอ ฉันจะจ่ายหนี้ทั้งหมดของโรงเรียนให้เองจ่ายด้วยบัตร golden card ใบนี้ <laughs> บัตรเครดิต Pro Max อ่าเดี๋ยวนะบัตรอะไรอะ golden card เออก็คือมันเป็นบัตรเครดิตส่วนตัวของฉันอะคล้ายๆกับบัตรเครดิตที่ยืมเงินของกองทุนของเนฟซิสมาใช้ได้อย่าพูดอะไรอวดดีนักเลยคุณหนู ถ้าใช้บัตรอะไรน่าจ่ายดีให้โรงเรียนก็แปลว่าเธอจะได้เป็นเจ้าของโรงเรียนนี้นั่นนั่นก็คือสิ่งที่เธอต้องการ ไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นเลยนะคะฉันแค่อยาก ได้อะไรตอบแทนเลย ไม่มีใครทำอะไรด้วยหวังผลตอบแทนหรอกถึงเธอจะคิดจะทำแบบนั้นแต่คนอื่นคงจะไม่คิดแบบนี้ด้วยหรอกนะ อีกอย่างบัตรใบนั้นก็ไม่ใช่บัตรของเธอแต่เป็นของเนฟซิสไม่ใช่เหรอถ้าทำอย่างนั้นคนที่จะมาจ่ายหนี้ก็คือเนฟซิสแล้วทำไมเธอจึงคิดว่าตัวเองจะเป็นคนจ่ายหนี้ให้ล่ะ ฉันก็พอเป็นเงินที่ใช้ได้อย่างอิสระก็เลยคิดว่าเป็นเงินของตัวเองงั้นเหรอคุณหนู เธอเคยหาเงินเองใช้บ้างไหม หรือว่าเราเคยทำงานดูบ้างหรือยังทำความสะอาดล่ะได้ทำหรือเปล่าซักผ้าล่ะ เรื่องนั้น คนที่เป็นเจ้าของเงินไม่ใช่คนที่ใช้เงินหรอกนะแต่เป็นคนที่หาเงินนั้นได้มาต่างหากเรา เธอห้ามเข้าใจผิดเรื่องนี้เด็ดขาดทันทีที่เธอจ่ายหนี้ด้วยบัตรนี้เนฟซี่ก็จะคิดว่าสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของโรงเรียนก็ตกเป็นของทางนั้น ถ้าอย่างนั้นก็ก็ต้องไปทำไงถึงจ่ายหนี้ของเบดอสได้หรอคะ ก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้ในฐานะนักเรียนของเบดอสนะสิ อืมเข้าใจแล้วค่ะต้องเป็นเหมือนคุณใช่ไหม เออเออ เข้าใจแล้วค่ะงั้นก็เตรียมตัวเสร็จแล้วฉันจะมาหาใหม่ ไม่ได้ชื่อว่าคุณหนู ฉันชื่อโนโนมิรุ่นพี่โฮชิโนะ เอ๋ ขอตัวก่อนนะคะ หืม หืม นี่มันลุงโฮลุงโฮก็เท่อยู่นะสมัยปีสองอะเท่เลยอะเท่ระเบิดเลยแหละลุงโฮ รุ่นพี่อยู่ตรงไหนคะ อ่ารุ่นพี่ยูมิฉันอยู่ตรงนี้รุ่นพี่ รุ่นพี่ยูมิ อ่า เชี่ยอย่าบอกนะมึง ก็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 ภาพนั้นไง เอ๊ะรุ่นพี่โฮชิโนะ อุ้ย อะไรการเธอเองเหรอเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย ใครบอกให้เธอเข้ามาที่นี่ตามอำเภอใจที่นี่คือห้องเรียนของมัธยมปลายนะเด็กมัธยมต้นเข้าบ่ได้ ได้ยินเสียงร้องอ่ะแล้วตอนนี้ฉันก็ไม่ใช่เด็กมัธยมต้นละฉันเพิ่งเรียนจบมาเลย ตัดสินใจเข้าเรียนต่อในโรงเรียนมัธยมปลายที่มีความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมและการศึกษากับเนฟซิสน่าจะเป็นสถาบันการรถไฟไฮเลนเดอร์ตรงนี้ตอนนี้เอกสารสมัครเข้าเรียนน่าจะส่งไปถึงแล้วด้วย ดีละถ้างั้นเธอก็ไปเรียนโรงเรียนที่ตัวเองจะไปอยู่ ไม่ต้องมาทำตัวให้น่ารำคาญอยู่ที่นี่เว้ย ค่ะเพราะแบบนี้ฉันก็เลยอยากมาดูที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะจากไอวีดอสไป แต่พอให้ฉันมาดูใกล้ๆของสนามไอวีดอสฉันก็เออไม่ได้มีเจตนาจะกดรอยตามรุ่นพี่โฮชิโนะหรอก พอดีฉันไม่ได้ยินเสียงร้องเข้าอ่ะ งั้นเหรอ งั้นก็เดินไปเดินดูโรงเรียนแต่พอดีแล้วก็กลับไปเหอะคุณหนู ได้ยินข่าวมาแล้วอ่ะ เดินทีประธานสภานักเรียนหายไปคนที่ชื่อยูเมะนะคะ ถึงจะมีคนบอกว่าประธานสภานักเรียนเป็นคนที่มีปัญหามากมายตั้งแต่แรกเลยทิ้งรองประธานนักเรียนแล้วก็หนีไป แต่ความลับสุดยอดที่ถูกเปิดออกมาก็คือประธานสภานักเรียนไม่ได้หายตัวไป แต่คนที่เจอเธอเป็นครั้งสุดท้าย ฉันทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วกันค่ะต่อเพราะต่อให้เที่ยวคุยเรื่องเรื่องแบบนี้ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา เอาเหอะยังไงก็ไม่มีใครจะปล่อยข่าวลือได้อยู่แล้วนี่มันก็แค่ ที่นี่มันก็มีฉันกับเธออยู่แค่สองคน อ่าแล้วนี่ตอนนี้รุ่นพี่เลิกไปเตะเตะไปหาในทะเลทรายแล้วเหรอ ถึงจะพบประธานสภานักเรียนแล้วแต่รุ่นพี่ยังเตะเตะในทะเลทรายอยู่ตลอดไม่ใช่เหรอคะกำลังหาอยู่เหรอทำไมกันอ่ะ จะว่าไปที่นี่คือห้องสภานักเรียนเอวิดอสใช่ไหมข้าวของดูเหมือนจะจัดไว้เรียบร้อยแล้ว ดูจากประตูที่นี่น่าจะถูกปิดไปแล้วนี่นะรุ่นพี่กลับมาอีกครั้งเหรอคะ เจอของที่หาอยู่หรือเปล่าคะ ออกไปเหอะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิรุ่นพี่ แปลว่าเราย้อนเหตุการณ์ตั้งแต่โฮชิโนะปีหนึ่งยันปีสองแปลว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่เราจะมา เฮ้ยฝุ่นหนาเลยนะคะเนี่ย ก็ไม่ได้ทำความสะอาดมานานแล้วนี่นะ ไม่กล้าทำคนเดียวหรอกระวังตรงนั้นอ่ะพื้นมันพังแล้ว ที่นี่คืออาคารย่อยที่เราย้ายหนีภัยทะเลทรายมาอาคารและสิ่งอำนวยความสะดวกของโรงเรียนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เข้าใจแล้วฉันก็เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าอาคารส่วนกลางของเบดอสมีที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดถูกฝังอยู่ที่ไหนสักแห่งในทะเลทราย อาคารเรียนตอนนี้ฉัน อาคารตอนที่ฉันสมัครเข้าอาคารเรียนครั้งแรกก็ถูกฝังในทะเลทรายเหมือนกัน มีการย้ายอาคารมาที่นี่ไม่นานหลังจากรุ่นพี่โฮชิโนะเข้ามาเรียนใช่ไหม รู้ดีเลยนี่นะ ค่ะที่ที่นี่จะเป็นอาคารย่อยแต่ก็มีทุกอย่างที่โรงเรียนอื่นมีเอ๊ะรุ่นพี่มีสำนักงานเทศกาลโรงเรียนด้วยเหรอคะมีห้องชมรมแบบนี้ด้วยเหรอคะเนี่ย อ๋อห้องคณะกรรมการวินัยอ๋อค่ะห้องคณะกรรมการนี่หว่าประเด็นอะ ห้องคณะกรรมการ <laughs> ห้องคณะกรรมการแผนงานปัจจุบัน ห้องคณะกรรมการแผนงานปัจจุบันเพราะว่าติดป้ายไว้อยู่กูจำได้ป้ายนี้เทศกาลโรงเรียนอย่าบอกนะว่าเป็นเทศกาลทะเลทรายโอเอซิส ดีเดี๋ยวสิจะเข้าไปตามอำเภอใจไม่ได้นะ เออใช่ห้องห้องมันคือห้องมันคือห้องอันนี้มันคือห้องคณะกรรมการแผนงานมันคือห้องคณะกรรมการแผนงานจริงด้วยถ้าเป็นงานเทศกาลแล้วก็ฉันมีไอเดียอยู่เราจะจัดเทศกาลต่างๆดึงดูดความสนใจของผู้คนดีไหมคะ เออเอาเป็นอีเวนต์หรูๆน่ารักๆอย่างของเวทีของไอดอลดีไหมคะเนี่ยเอ๋ นี่มันห้องเปล่าๆนี่นะคะ ก็มันแน่นอนอยู่แล้วงานเทศกาลอย่างเทศกาลทะเลทรายถูกระงับไปตั้งนานแล้วนี่ นั่นน่ะดิพอไปคิดดูแล้วก็สมเหตุสมผล มาที่นี่ทำไม คะก็เวทีของไอดอลไม่ใช่แต่หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นจะถามว่าเธอมาตามหาฉันทำไมคุณหนูเนฟซิส ไม่มีเหตุผลอะไรที่เธอจะเรียกคนของโรงเรียนอื่นว่ารุ่นพี่หรอกนะ ทำไมมาทำให้รำคาญแบบนี้ไปสมัครเข้าโรงเรียนการรถไฟไฮเดอร์ไว้ไม่ใช่หรือไงไม่ใช่ที่นี่ซะหน่อยโธ่ เรื่องนั้น ถ้าถ้าไปที่นั่นฉันจะคงใช้ชีวิตอย่างเสียใจน่ะ ทำไมอ่ะไหนว่าเป็นโรงเรียนที่จับมือกับเนฟซิสไง ค่ะฉันได้รับการดูแลอย่างดีอย่างที่นั่นแน่นอนบางทีอาจจะได้รับตำแหน่งประธานนักเรียนมาก็ด้วยซ้ำไปน่ะโอ้โหได้เป็นประธานนักเรียนเลยเหรอโอ้ยงั้นก็ดีเลยนี่ เอาเหอะฉันก็รู้ว่าเธอมีเหตุผลส่วนตัว ถึงจะมาเรียนที่นี่ก็เสียใจเหมือนกันแหละเธอชอบอะไรในโรงเรียนที่ทั้งมืดมนทั้งเงียบแบบนี้ถึงไม่มาที่นี่ล่ะ เธอจะเป็นวัยรุ่นนะโนโนมิจังฟังลุงคนนี้พูดให้ดีล่ะลุงเหรอวะนั่นนะแต่ว่ารุ่นพี่โฮชิโนะคะรุ่นพี่ไม่ได้อยู่ต่างกันกับฉันเท่าไหร่นี่เธอเป็นเด็กมัธยมต้นนะพูดอะไรแบบนี้กับพี่มัธยมปลายไม่ได้ดิ แต่ฉันจบมัธยมต้นแล้วนะแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ลุงโฮสมัยปีสอง ก็จริงอ่ะ นี่คือภาพเหตุการณ์ปัจจุบันณห้องห้องเดิมที่ที่เดิม เราไม่มีเวลาแล้วถ้างั้นฉันจะรีบอธิบายเกี่ยวกับสถาบันการรถไฟไฮแลนเดอร์ ที่นี่เป็นสถาบันการศึกษาที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการจัดการและการศึกษาเกี่ยวกับรถไฟสถาบันแห่งนี้บริหารจัดการเส้นทางรถไฟบางส่วนที่มีในคิโวทอส และน่าจะทำกิจการอย่างอื่นด้วยนะนะลักษณะพิเศษของสถาบันนี้คือไม่มีเขตปกครองเป็นของตัวเองแต่เส้นทางรถไฟที่พวกเขาดูแลก็เหมือนจะเป็นหน้าที่ในเขตปกครองของตัวเองเนี่ยของพวกเขาแหละนะ เขตปกครองตัวเองที่เชื่อมต่อกันด้วยจุดและรางนั่นเหรอแปลกดี ค่ะอาจเป็นเพราะเหตุนี้สถานแห่งนี้เลยดูเหมือนมีความขัดแย้งทางการเมืองที่ซับซ้อนมากๆอย่างที่ผู้ควบคุมคนนั้นบอกเอาไว้ ที่นั่นมีสำนักงานและหน่วยงานที่ดูแลทางรถไฟแล้วก็มี ซี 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 ที่เป็นศูนย์ควบคุมส่วนกลางที่มีหน้าที่บริหารจัดการสถาบัน เป็นเหมือนสภานักเรียนของไฮแลนเดอร์ใช่ไหม ก็จริงใช่แล้วล่ะเซริกะฝาแฝดนั่นคือผู้บริหารแห่ง ซี เอ็น ใน ซี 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 หรือจะมองว่าเป็นกรรมการสภานักเรียนก็ได้นะ ส่วนอาซา กิริซูโอที่ปรากฏมาทีหลังคงจะเป็นผู้ควบคุมที่คณะกรรมการบริหารที่ต้องตรวจสอบ ซี เอ็น ซี ส่งตัวมาอีกที ถึงคุณซูโอกับฝาแฝดน่าจะดูไม่ค่อยลงรอยกันแต่ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะ และนี่คือข้อมูลของสะพานก้อนรถไฟไฮเลนเดอร์ที่เรารู้ เอ๊ะ เสียงกิ่งจากหน้าประตูโรงเรียนไม่ใช่หรอ เราติดตั้งกิ่งนั้นไว้เพื่อกดตอนมีแขกมาเยี่ยมก็จริงแต่ไม่มีใครใช้จนเราลืมไปละทำไมอยู่ๆถึงมาดังตอนนี้ หวัดดีจ้ามาจาก ซี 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 ของไฮเลนเดอร์อ่ะตอนนี้มาอยู่หน้าโรงเรียนแล้วขอเข้าไปได้เปล่าไม่ตอบแฮะเฮียได้ที่กดกิ่งรัวๆเลยได้เลยฉันน่ะมือหนึ่งกดกิ่งอยู่แล้วเจอ skill กดสิบหกครั้งต่อวินาทีเข้าไปหน่อยนี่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  ค่ะ อะไรกันทำอะไรของพวกเธอวะนั่นโอ้โหพูดถึงปุ๊บมาถึงปั๊บเลยรีเร็วยิ่งกว่ารถไฟอีกเว้ยเฮ้ยหลบไปก่อนท่านบริหาร โอ้โห นี่อย่าประผักกันซิขออภัยฉันคืออาซากิซูโอผู้ควบคุมการการก่อสร้างของไฮเลนเดอร์ต้องขอโทษแทนพวกนี้ด้วยนะมาหาคณะกรรมการแผนงานตามที่สัญญาไว้ถ้าไม่ติดไลน์ขอเข้าไปหน่อยได้ป่ะ ไม่ได้มาคุยที่ดีประกาศต่อสู้หรอกนะ เอาไงดีอะทุกคนก็คงช่วยไม่ได้ถ้าปล่อยไว้แบบนี้กิ่งอันเดียวที่เรามีคงพังกันพอดีบอกให้เข้ามา ก็จริงอะไอ้โฮชิโนะโฮชิโนะแม่งตัดสินใจดีมาก ทางรถไฟข้ามทะเลทราย